มาติดตามผลงานนะครับพี่น้องครับผม มะละกอดกๆแบบนี้เห็นไหมครับผม ดกเต็มคอเลย ต้นเล็กนิดเดียว แต่ดกมากเลย นี่มาดูวิธีทำกันครับผม นี่มาดูด้วย มาอธิบายให้เข้าใจเลยนะครับ พี่น้องครับผม เรากรีดให้เขาให้เท่ากันทั้งสี่มุมนะครับ แล้วก็เอาขวดลิโพยัดเหมือนกับที่ลงคลิปไปนี่แหละครับผม มาดูคลิปยาวกัน นี่เห็นไหม เขาจะไม่ล้มไม่โค่นถ้าเท่ากัน เห็นไหมครับผม นี่ ดกดกเลย ติดลูก โอ้โห นะ ดกดกแบบนี้เลยครับ ดกมากเลย เห็นไหม นี่ต้นนี้ ดกดกเลย เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่น เพราะว่าผมก็ทำเหมือนกัน มาดูเลยครับ ต้นนี้ไม่ได้ทำ นี่เป็นมะละกอฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ ถ้าไม่ดกผมก็จะทำเหมือนกันน่ะ ต้นไหนดกก็ไม่ต้องทำครับผม ทำต้นที่เขาจะไม่ดก เพราะว่าพวกนี้มีไม่ดกเหมือนกัน มาดู นี่ทำเหมือนกัน นี่เขาขาดไปครึ่งหนึ่งละ ซีกหนึ่งละ เหลืออยู่สาม เห็นไหม หลักฐาน ลิโพยังยัดยังเหลืออยู่เลย นี่ มาดูความดก โอ้โห ดกดก นี่ดกไหมครับ ลูกใหญ่ด้วย พันธุ์นี้ลูกใหญ่แล้วก็ดกมากนะครับพี่น้อง นี่เห็นไหม นี่ไม่เชื่อก็ลองดู อยู่ที่สหรัฐอเมริกาก็ติด เพราะว่ามีคนทักมาขอบคุณผมอยู่ เพราะว่าเขาเอาสูตรผมนี่แหละไปทำ เขาบอกว่าติดลูกเฉยเลยที่สหรัฐอเมริกานะครับพี่น้อง กะลองไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับผม มันได้ผลดีจริง ได้ผลดีแล้วก็ดกจริง ได้ผลดีแล้วก็ดกจริง นี่ เห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวพามาดูอีกต้นหนึ่ง ถ้าไม่มั่นใจ โห ผมทำไว้หลายต้น นี่เป็นฮอลแลนด์ครับ นี่เป็นฮอลแลนด์ อีกต้นหนึ่งนี่ก็ดกเหมือนกัน มาดูต้นนี้ นี่ ดูต้นนี้ เห็นไหมครับผม สุกแล้วต้นนี้ นี่มาดูครับ เหลือแค่นี้ เห็นไหม เหลือแค่นี้ แต่ผมเอาเหล็กค้ำไว้ เห็นไหมครับผม ดกมากเลย นี่ ดกๆเลย ก็ลองทำดูนะครับพี่น้อง มันได้ผลดีจริงๆ ได้ผลดีแล้วก็ดกจริง นี่สุกแล้ว นี่สุกแล้วนะครับผม ก็ลองทำดูแบบง่ายๆเลยนะครับพี่น้องครับผม ผมก็มีสูตรนี้ได้ผลดีจริง ไม่ลองไม่รู้ อยากรู้ก็ต้องลองนะครับพี่น้องครับผม บางคนก็กลัวเขาจะตุย ผมทำดูแล้วมัน โอ้ ทำหลายต้นครับผม ต้นไหนไม่ดก ผมทำเลย เห็นไหม โอ้โห ดกๆเลยเนี่ย ฮอลลงฮอลแลนด์ทำได้หมดทุกชนิดนะครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์บักนัดคั่นทร่ฟาร์มแหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับที่รับชมนะครับพี่น้องครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ